อันนี้ของใคร
อารอนกอร์ดอน ไอตัวที่สามของนักเก็ตไง
อ๋อ
อารอนกอร์ดอน
ไม่โหดนะพี่จำมันไม่ได้ไม่ไว้ผมแบบ
มัน เล่นเป็น player ของออร์แลนโดพี่
ไม่เออ
แต่ว่าพอมันมาเล่นให้นักเก็ตอ่ะ มันมีมาเล่ใช่ไหมกับโยคิก แล้วมันก็เลยเล่นง่ายขึ้นไง
แต่มันเล่นเก่งอยู่แล้วนะ
มันเล่นเก่งอยู่แล้ว มันเป็น S team มันเป็น scorer team อ่ะ เดี๋ยวคนจะรำคาญ อารอนกอร์ดอนสามนี่รีวิวฉบับผมพี่หยง ก็คือเพิ่งใส่เลยเมื่อวานแกะแล้วไม่มีใคร inbox มาถามว่าจะซื้อ
น่ารักเนาะ
อ่าแมวพี่ตัวนั้นนะนะ ก็คือ อ่าปลายเท้า นิ่มมากนะครับ แล้วก็ส้นเท้าก็นิ่ม นิ่มเหมือนพวก Zoom Air หนักๆ หรือแผ่นแอร์เต็มๆอะภาษา ภาษาพี่ยะ หรือ Sneaker Legend น่าจะเป็นแอร์เต็มพื้นเนาะทั้งส้นทั้งปลาย แล้วก็อะไรดี traction traction มันไม่เอียดไว้ตรงนี้ มันไม่เอียดอีกแล้ว มันไม่เอียดเลยเว้ยตรงนี้ เออ เอาเป็นว่าพยายามจะให้ดูว่า แม่งเอียดอะแม่ง traction ดีอะ อ่ะใช้ตัวช่วยอาจจะดูน่าเกลียดไปหน่อยแต่ว่า เพื่อรีวิวที่เห็นภาพ การเปลี่ยนแกน cross ผมว่าดีมาก นี้ นักบาสสวกิตติมศักดิ์สองท่านมาซ้อมตอนเช้านะครับ ผลัดกันยิงคนละร้อยลูกยี่ห้าจุดละห้าห้า ยิงเร็วครับสองบอล สนุกดีแต่จะตายแล้วสามคนนี้อายุร้อยร่วมร้อยยี่สิบร้อยสามสิบไปแล้ว พื้นพื้นนี่อารันกอร์ดอนรุ่นนี้รุ่นที่สาม ก็ คือถ้าใครจะซื้ออีกก็ตามสภาพนะ ใส่แล้วอะแล้วก็จะบอกว่าลิ้นบางดี ลิ้นบางดี เชือกบางดี แล้วก็เบา น้ำหนักรองเท้าเบามาก เอ่อ คิดว่า ปีกที่เล่นโพสก็เล่นได้ แล้วก็การ์ด cross พวกวิ่ง fast break run and gun น่าจะเล่นได้หมดเลย เอ่อ center เล่นได้ไหมไม่รู้เพราะว่า เพราะว่าเท่าที่สังเกตคือรองเท้า center จะข้อสูงแล้วก็หนาๆนูนๆ เอาเป็นว่าแม่งก็ใส่ได้หมดแหละถ้าใจจะรักอ่ะ แต่คือ point สำคัญเลยคือสวย ดันซื้อได้ราคาถูก สีสวยไปใส่ไปทำงานได้คุณภาพดี traction cushion cushion กระแทกเนาะ traction ก็เอียดอาร์เอียดอาร์อะไอจังหวะ cross อะไรเงี้ยดีไซน์ดี สีน่ารัก เอ่อ มันมีอะไรวะ อะไรเทคโนโลยีโฟมอะไรของ สามหกหนึ่งไม่รู้ ชื่อแบรนด์อาจจะดูกิ้งก้องกิงกล่องแก้วแล้ว สามหกหนึ่งรองเท้าหาเลยวะแม่ง สามหกหนึ่ง แต่ว่ารองเท้าเขาเท่าที่ เอ่อเห็นเพื่อนๆพี่น้องในวงการเล่นบาสนะครับ ก็ชมกันทุกคนทุกเสียงครับว่าดี performance ดีมาก ก็ใครอยากรู้ว่า inbox มาถามแล้วกันแม่งเหนื่อยแล้ว ยิงมา กับเฮียเฮียเจ๊เจ๊สองคนเนี่ย สองลูกส่งยิงแม่งไม่หยุดเลยเหนื่อยหอบแดกตายหาแล้ว เดี๋ยวอาบน้ำไปทำงานแล้ว ขอบคุณครับ